กลับมาอยู่กับเสรีดราม่าในเบรกที่ 2 นะ เรื่องผู้หญิงโป๊ไว้ก่อนนะ เอาเรื่องนี้ก่อน 5 มีนาคมที่ผ่านมาอาจารย์ Facebook ตั้มปาท่องโก๋ซิ่งเขาได้เผยแพร่ภาพ แคปมาจาก Facebook ของผู้หญิงรายหนึ่งที่เกิดอุบัติเหตุตกรถตกไปในคลอง เธอระบุว่าถูกรถปอเต็กตึง เบียดจนตกคลอง ต้องเสียเงินซ่อมเป็นแสนคำขอโทษจากคู่กรณีก็ไม่มี ซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยก่อนหน้าเกิดเหตุเธอด้วยนะ เธอเองก็โพสต์ภาพถือขวดเบียร์พร้อมกับข้อความว่า เมาไม่ขับไม่ใช่หมิว เอ๊ะแปลว่าอะไรอ่ะ
ก็เพราะถ้าหมิวเมาก็จะขับ
ใช่ จากนั้นก็พบว่ามีการเช็คอินร้านเหล้าแห่งหนึ่งในย่านมหาชัย ก่อนที่เวลาถัดมาจะมีภาพอุบัติเหตุเกิดขึ้น ยังโพสต์ข้อความอยู่รางวัลระบุว่ารถเละขนาดนั้นคนจะเละขนาดไหน เย็บแผลทุกจุด อีคนชั่วเบียดแล้วหาว่ากูตกคลองเอง ค่ารถเป็นแสนแล้วไหนจะค่าโรงพยาบาลอีก 4-5 หมื่น ขอให้มึง ไม่ตายดีอีผีเปรตก็ด่าเขานะฮะ เสร็จปุ๊บต่อมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยรายหนึ่งก็ได้โพสต์ข้อความว่ามีหลักฐานระหว่างเกิดเหตุ เป็นคลิปว่ารถคันดังกล่าวใส่ไปใส่มาก่อนจะชน และกระแทกกับกอง กระแทกรถกองทรายในที่เกิดเหตุ ตั้งแต่ไม่มีกู้ชีพด้วยซ้ำกู้ภัยไปถึงด้วยซ้ำจากนั้น หญิงสาวที่เกิดอุบัติเหตุก็โพสต์ข้อความลง Facebook ตัวเองบอกว่า ถ้าเธอพาดพิงองค์กรใดก็ขอโทษด้วยลบโพสต์แล้วขอให้จบเรื่องอ้าว ด่าเขาไปตั้งเยอะ
ด่าเขาเสียหายหาย
เนี่ย ไอ้รถมันชนกองทรายนี้ก่อนตกลงไปนะครับแล้วก็ต่อมาคุณชาติชาญชัยเนี่ยนะครับเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิการกุศลมหาสมุทรสาครบอกว่าผู้หญิงรายนี้ได้ติดต่อมาขอโทษแล้วเธอบอกเข้าใจผิดแต่จริงๆแล้ว คุณชาญชัยก็บอกไม่เกี่ยวใครเลยนะถ้าถูกเธอถูกฟ้องจะเดือดร้อน เขาบอกว่าหญิงสาวเนี่ยนะ เขาตอนไปหลังจากเกิดอุบัติเหตุเนี่ย กู้ภัยไปช่วยเนี่ยหญิงสาวออกจากรถยังไม่ได้นะเพราะว่า ขาเธอติดแล้วก็พูดจาเหมือนคนเมาด้วยตอนนั้นก็ไปช่วยแล้วก็พูดไม่รู้เรื่อง ปุ๊บเรื่องราวประมวลคือ ไม่แน่ใจว่าตอนที่โพสต์เนี่ย มีสติอยู่หรือเปล่าก็ด่าเขาเล่นชื่อองค์กรเขาครบเลยพอหลังจากนั้นเอาภาพขึ้นมาเลยเอาภาพมาเอาภาพมาเลยเอาภาพน้องมานี่อันนี้ก่อนมีอุบัติเหตุ ก็รูปแบบนี้
ถือเบียร์
ถือเบียร์ซึ่งก่อนหน้านั้นนิดเดียวแล้วต่อจากถือเบียร์เนี่ยคุณผู้ชมก็ไปเช็คอินร้านเหล้าแล้วก็มีอุบัติเหตุซึ่งถ้ามีอุบัติเหตุแล้วไม่โพสต์ด่าใครก็เรื่องของเขานะเนี่ย
มันก็จบไป
อันนี้ดันไปด่าเขาแล้วด่าเขาแรงด้วยอาจารย์ว่ายังไงดีกับ น้องผู้หญิงคนนี้ก่อนอะ
หนึ่งเมาแล้วขับแน่นอน
น้องพอเห็นหมด
มันเห็นทุกอย่าง
ครับ
นะฮะแล้วคนเราเนี่ยเมื่อเราทำผิดเราต้องรับผิด เราจะไปกล่าวหาคนอื่นให้ตัวเองพ้นผิดได้ยังไง ใช่ไหมครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันสมัยนี้ยุคนี้นะคะคลิปแล้วก็กล้องวงจรปิด
ครับ อาจารย์บอกเสมอ
มีเยอะแยะเลยค่ะอย่าโกหกดีกว่า นะคะ
พูดเรื่องจริงง่ายสุดแล้วก็อาจารย์ก็เตือนเสมอว่า
ใช่
เดี๋ยวนี้กล้องมันมีที่ไหนบ้างกล้องส่องถนนก็มีเยอะแยะกล้องตามบ้าน
ก็แค่กล่าวขอโทษ
เนาะ ไม่แต่อันเนี้ยไม่ต้องขอโทษใครด้วยก็แกก็อุบัติเหตุของแกเองก็ขึ้นจากรถก็ไปโรงพยาบาลก็จบติดโพสอะไรนักหนา
ก็คืออยากดราม่าไง
แน่ไง
เรื่องของเรื่องคืออยากดราม่าให้คนเข้ามาเยอะๆ
เนาะว่าโอ้ยตายไปเถอะโทษที่คนอื่นว่ามาชนเราแล้วไม่รับผิดชอบ
ที่ตกลงเนี่ยเราจัดรายการนี้เราต้องร้องเพลงมุมแมลงทุกรอบเลยเหรอ
<laughs> อาจารย์บอกเสมอนะมุมแมลงเนี่ยเวลาเราขว้างไปยิ่งแรงเนี่ย
มันก็กลับมาเร็ว
เร็วแล้วก็แรงเท่าคุณด้วย อาจารย์สมมุติถ้าก็เป็นมูลนิธิปอเต็กตึงเพราะมันเอ่ยชื่อถึงฟ้องได้นะ
เขาเนี่ยผิดพรบคอมพิวเตอร์อยู่แล้วเพราะสิ่งที่เขาโพสต์เนี่ยมันเป็นเท็จ
ใช่ ใช่นำเข้าซึ่งข้อความเท็จ
ใช่ไหมหมิ่นประมาทก็โดน
ใช่
นะคะนำข้อความเป็นเท็จเข้าคอมพิวเตอร์ก็โดนเมาแล้วขับก็โดน
ก็โดนหลายกรณีเลยนะ
ใช่
ฝากเอาไว้คืองี้
หาเรื่องทำไมเนี่ย
นี่ไงกำลังจะบอกว่า เวลาจะโพสอะไรก็ตามอาจารย์เสรีพูดสอนเราเสมอหนึ่งเรื่องคือ ลองถามตัวเองก่อนโพสแล้วได้ประโยชน์กับใคร
ถึงบอกบุมแมลงนะ
เดี๋ยวระวังไว้ฝากเตือนน้องๆหนูๆนะ เดี๋ยวนี้คนเราสนุกนะเวลาโพสแล้วมันมีดราม่า
เขาสนุกกับการที่มีคนมาวิวเยอะๆกดไลค์เยอะๆมันเป็นวัฒนธรรมที่น่าเกลียดสมัยนี้
ถ้าเกิดเขาโมโหขึ้นมาแล้วเขาตัดสินใจว่าฟ้องดีกว่า ซวยหลายกระทงนะ
สวยค่ะ หลักฐานชัดมาก
ใช่ แต่ละอันมันคือติดคุกอ่ะ
เมาแล้วขับก็ใช่หมิ่นประมาทก็ใช่
เมาได้ขับโดนแน่ๆมี นำความเท็จเข้าสู่
นำความเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์ก็ใช่
ฝากเอาไว้นะเด็กๆอย่าดราม่าเยอะเล่าความจริงไปเรื่องที่2ดีกว่า อันนี้เป็นกรณีร้านขายวัสดุอุปกรณ์สำนักงานที่บุรีรัมย์อาจารย์เขาติดป้ายขนาดใหญ่หน้าร้านเลยบอกว่า ถูกโรงเรียนชื่อดังติดค้างเงินค่าวัสดุอุปกรณ์มานาน5ปี รวมเงินแล้วเนี่ย2 ล้าน 7เกือบ3 ล้าน ถามก็บ่ายเบี่ยงนู้นนี้จนจบเรื่องว่าให้ไปฟ้องเอาเรื่องมันเป็นอย่างนี้ จากการตรวจสอบเนี่ยครับเขาบอกว่า ร้านเนี่ยนะโพสใน Facebook มีคนเข้ามาแสดงความเห็นใจร้านเยอะมาก สาเหตุที่เจ้าของร้านต้องทำแบบนี้เพราะได้รับความเดือดร้อนช่วงแรกเนี่ยโรงเรียนยังเบิกจ่ายให้เหมือนไม่มีปัญหามันมีปัญหาตอนปี57ยอดมันค้างเรื่อยๆจ่ายบ้างจ่ายมิคือมันจะมีค้างกับจ่ายแต่ไอ้ไม่จ่ายเนี่ยมันเยอะ ค้างรวมกัน2 ล้าน 7ทางร้านก็ทวงถามกับโรงเรียนก็ได้รับคำตอบว่ามีปัญหาเรื่องการเบิกจ่าย ก็ให้ไปสอบถามผู้บริหารเอาเอง คือคน เริ่มโบยนะเขาก็เลยไปสอบถามกับผอ.โรงเรียนก็ได้คำตอบเช่นเดิม พร้อมบอกว่าถ้าอยากได้เงินคืนอ่ะไปฟ้องเอาเลยโอ้ยผู้อำนวยการดีดีนะ ที่ผ่านมาเขาก็เคยไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดร้องกับเขตพื้นที่การศึกษาเขาทำถูกหมดนะ ใครเป็นหนี้ไปถามคนนั้นเอายังไงไม่เอาไปฟ้องศูนย์ดำรงธรรมพื้นที่ไม่มีผล ทางโรงเรียนคุณผู้ชมฟังนะคะทางโรงเรียนยอมรับว่าสั่งซื้อของจริงแต่เบิกจ่ายไม่ได้
เอา
เอาไปต่ออาจารย์เดี๋ยวพูดทีเดียวฟังแล้วก็เอาโรงเรียนเนาะเราจะสอนเป็นคนดีได้ยังไงโรงเรียนทำแบบนี้จากกรณีดังกล่าวก็ทำให้รัฐเดือดร้อนไม่รู้ทำไงล่าสุดเนี่ยนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมก็เปิดเผยว่ายอมรับอาจารย์ฟังนะโอ้ยงงไปหมดยอมรับว่าเป็นลายเซ็นของเจ้าหน้าที่ที่รับบิลค่าใช้จ่ายจริงแต่และโรงเรียนมีบิล ค้างอยู่กับบริษัทแต่ตนไม่สามารถเบิกจ่ายจำนวน3 ล้านได้เพราะไม่มีหลักฐานคู่สัญญาและไม่ได้แจ้งตนตอนที่รับตำแหน่งว่าเป็นหนี้เขามารับตำแหน่งปี58มันเป็นหนี้จาก57ว่ามีหนี้ค้างชำระประกอบกับหลักฐานที่ค้างบิลเป็นบิลตั้งแต่ปี 2555 ซึ่งมันหมดอายุความและผิดระเบียบราชการจึงต้องทำตามแผนที่จัดซื้อจัด
ตกลงอ้างระเบียบเพื่อโกงเหรอ
นี่ไง
ฮะ นี่คือการโกง
ถูกไหม เราก็ยอมรับว่าเรา
คุณก็ยอมรับว่าคุณสั่งซื้อ
ถูก
แต่คุณบอกคุณไม่มีระเบียบจะจ่าย
นี่
ประสาทไหม
<laughs> นี่ก็ถึง แต่ถ้าสมมตินะ เห็นใจผอ.มาใหม่
นี่ครับพี่เคยเป็นคณบดี
เชิญครับอาจารย์ครับ
ต่อจากคนอื่นและมีคนต่อจากพี่
เราต้องรับผิดชอบไป
เราส่งงานค่ะ
เนาะ
มันมีวันส่งมอบงานค่ะ ทุกอย่างที่เขาทำมาเขาต้องมอบเรา
ว่าเหลืออะไรต้องอะไรต้อง
และเรารับรู้ และพอเราเสร็จเรามอบเขา เรากับเขาก็ต้องรับรู้จะมาอ้างไม่รู้ไม่ได้
แล้วมันเป็นองค์กรนะองค์กรมันไม่ได้ตายไปเลย
เนี่ยจะบอกให้นะพ่อค้าเขาก็ใจดีนะ
ใช่
ค้างเข้ามานะสั่งเขาก็ส่งให้อีก
แล้วเขาทำเรื่องนี้มา3 ปีอย่างที่ก็บอกอ่ะก็อ่านให้อาจารย์ฟังเนี่ยเขาทำทุกอย่างเป็นขั้นตอนนะอาจารย์ติดเงินกอล์ฟสมมติลูกน้องอาจารย์สร้างบริษัทให้อาจารย์ลูกน้องมาสั่งลูกน้องไม่จ่ายอ่ะแกไม่จ่ายฉันมาบอกหัวหน้าหัวหน้าไม่จ่ายไปบอกศูนย์ดำรงธรรมไปบอก พื้นที่การศึกษาเขาทำดีหมดเลยนะ เขาเป็นพ่อค้าแต่นี่เป็นครูบาอาจารย์ทำไงดีอาจารย์เป็นผอ.
และศาลปกครองมั้ง
คือล่าสุดเนี่ยนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยม ศึกษา32ก็คือบุรีรัมย์เนี่ยเขาบอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นทางเขตพื้นที่การศึกษาไม่ได้นิ่งนอนใจขณะนี้ส่งนิติกรเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพื่อรวบรวมข้อมูลให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทราบเบื้องต้น เรา
แล้วทำไมต้องให้มันถึงขนาดนี้เวลานี้
ยังไปไกลอีกอาจารย์รวมทั้งต้องรายไปทั้งรายงานไปที่สพฐ.กระทรวงศึกษาธิการโอ้ยยิ่งใหญ่อลังการ
3 ปีมั้งก็จะได้
ใช่
คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยนะก๊อฟ
ครับ
ถ้าคดีเป็นแค่คดีแพ่ง
ครับ
ไม่ใช่คดีอาญาไม่มีใครกลัว เพราะมันไม่ติดคุก
มันก็ปรับเปิดอะไรกันไป
มีแค่ทวงหนี้
ใช่
แล้วถ้าเกิดเขาไม่จ่าย ก็ไม่ใช่ว่าจะไปทำอะไรเขาได้
เอาไม่มี โอ้ย แต่อย่างนี้ฮะอาจารย์ก๊อฟแค่รู้สึกว่า มันเกิดในองค์กรที่เราจะสร้างมนุษย์ให้เป็นคนดี
ไม่แต่พี่ว่ามันหน้าด้านเกินไปไหม
ใช่ไหมอาจารย์
หน้าด้านเกินไปไหมรู้ค่ะเราสั่งรู้ค่ะมีใบสั่งใช่ค่ะลายเซ็น แต่เราจ่ายไม่ได้ค่ะ
แต่ เพราะว่า <laughs> งงมางั้นหยุดสั่งก่อนไหมล่ะหยุดเซ็นรับสิ
นี่กำลังอ้างระเบียบเพื่อโกง
ครับ
คือเขาจะคิดว่าอะไรก็แล้วแต่นะ แต่การไม่จ่ายมันแปลว่าโกง
เพราะคุณร
จะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจั
บและใช้ของเขาไปอยู่แล้ว
แล้วคุณไม่จ่าย แล้วมาอ้างว่าระเบียบทำให้จ่ายไม่ได้ เป็นพี่เนี่ยพี่จะขวนขวายพี่ไม่ตอบเขาอย่างนี้หรอกนะ
เนาะ ก็เป็นที่ว่าสมมุตินะสมมุติก็เป็นผอ.คนนั้นจริงๆแล้วระเบียบมันไม่ได้จริงๆถ้า ก็จะจัด งานสมาคมผู้ปกครองและครูทั้งโรงเรียนแล้วก็แจ้งให้ทราบว่าเราจะร่วมมือกัน
ก็ได้ไงถ้าเป็นพี่พี่จะตอบว่าโอเค เดี๋ยวเราต้องหาทางในการจะทำให้คุณได้ตังค์ให้ได้พี่ต้องพูดอย่างนี้ ไม่ใช่บอกไปฟ้องเอา
ไปฟ้องเอา
บ้า นี่ถ้าใครเรียนเรื่องการจัดการวิกฤตนะเขาจะบอกเลยนะ อย่าอาศัยชัยชนะทางกฎหมาย
ครับ
เพราะถึงคุณจะชนะได้ ชื่อเสียงของคุณก็ป่นปี้
นี่ไง เนี่ยเป็นคำถามที่เราถามกันอยู่เลย
ไม่ควรคิดเอาชนะไอ้คำว่าอยากได้ไปฟ้องเอาเนี่ยเป็นประโยคที่คนจัดการวิกฤตเป็นเขาไม่ใช้ เพราะได้ไปฟ้องเอาคุณมีสิทธิ์แพ้ได้คุณมีสิทธิ์ชนะแต่บอกได้เลยแม้คุณชนะแต่ถ้าเกิดว่าคนเขาฟัง การให้การดูหลักฐาน เขาก็ประณามคุณอยู่ดี ซึ่งตรงนี้คุณเองเหมือนกับสารภาพนอกศาลนะ
ครับ
ไอ้เซ็นเราจริงสั่งซื้อจริงเป็นหนี้จริงแต่จ่ายไม่ได้ผิดระเบียบ ประสาทไหม อย่างที่ก็พูดอะเราต้องเริ่มพูดอย่างนี้ก่อนว่าเรารับทราบเรื่องนี้แล้ว
เนาะเรารับทราบแล้ว
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องหาทางให้คุณให้เงินได้เงินให้ได้ ซึ่งอันแรกเนี่ยเราคงต้องหาทางจากทางระเบียบนี้ก่อนว่ามีอะไรที่เป็นช่องทางที่จะเป็นไปได้ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าในระเบียบมันจ่ายไม่ได้จริงๆเราคงต้องคุยกันในระหว่างครูบาอาจารย์และผู้ปกครองเพราะผู้ปกครองก็ต้องรู้ว่าลูกคุณก็ได้กระดาษเขาไปลูกคุณก็ถ่ายเอกสารจากเขาไปก็มาช่วยกันไหม
ใช่คุณก็ได้นู่นนี่ใช่ ช่วยกัน2.7 ล้านสำหรับคนต่างจังหวัดเยอะยิ่งใหญ่มหาศาลเปลี่ยนชีวิตเขาได้เลยเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ ถามว่าเขาเป็น SME เนี่ย รายได้2 ล้านเนี่ยมันเป็นรายได้เป็น
โอ้โห
เวลานานมากนะ มันไม่ใช่เดือนเดียวได้2 ล้านนะ
ใช่ เอาอย่างนี้มันน่าตกใจที่มันเกิดขึ้นในโรงเรียนน่าตกใจที่เกิดจากปากครูบาอาจารย์ดังนั้นก็เชื่อว่า
คำว่าครู
เรื่องนี้มันเป็นกระแสและน่าจะมีทางออกที่ดีแล้วหวังว่าคุณเจ้า
คือถ้าเกิดครูทำเป็นปูขาเก เดินนำหน้า
นักเรียนก็เกกันหมดแล้วต่อไปเนี่ย
มันก็คือขาเกกันตามไปหมดอะ
เห็นป่ะเห็นไหมเนี่ย พอเราเป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนนะเราไม่สบายใจแล้วคนก็เห็นไหมเมื่อทำอะไรในนามองค์กรอ่ะคนใต้องค์กรเสียชื่อไปด้วยหมดเลยนะอาจารย์
ถูกต้อง
โอ้ยโรงเรียนนี้ครูเขาเป็นอย่างนี้เด็กเขาจะเป็นยังไงอ่ะ
อันนั้นอยู่โรงเรียนไหนเนี่ยอ๋อโรงเรียนเนี้ยที่โกงค่ากระดาษเขาเหรอ
นี่ไง เห็นมา เอาแหละอย่าให้เสียชื่อกันเบอร์นั้นเลยเนาะ อ่ะไปอีกเรื่องหนึ่งดีกว่าอาจารย์ครับอาจารย์ครับ
เอางี้ พี่แนะนำอัน
อาเชิญครับอาจารย์
ลองไปหาเนวินสิ
ไปหาคุณเนวินสิ
ลองไปหาเนวินสิ
ว่าให้ช่วยหน่อยจัดคอนเสิร์ต
ไม่รู้จะอะไรก็ได้ไปหาคุณเนวิน
ลองดูนะ
ไปเล่าข้อเท็จจริงให้คุณเนวินฟัง
อันนี้อาจารย์แนะนำใครแนะนำครูหรือว่าแนะนำคุณ
ไม่ใช่แนะนำผู้ปกครองไอ้แนะนำเจ้าหนี้ไอ้ลูกหนี้เจ้าหนี้คนนี้
เนาะ บอกดูให้ผมหน่อยสิ
โรงเรียนนี้อยู่ในเขตบุรีรัมย์
ใช่มันเสียชื่อได้นะพี่
แล้วก็บุรีรัมย์เนี่ยคุณเนวินทำดีมาโดยตลอด เราในชื่นชมคุณเนวินมากเรื่องสนามแข่งอะไรต่างๆเรื่องทีมฟุตบอล และจะให้โรงเรียนเนี่ยมาทำลายชื่อเสียงจังหวัดบุรีรัมย์อันเป็นที่รักของคุณเนวินกระนั้นหรือ
ลองดูนะครับนี่คือคำแนะนำของอาจารย์ <laughs> อ่ะไปเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องนี้ก็อุ้ยวุ่นวายใหญ่โตเมื่อพ่อค้าทุเรียนท่านหนึ่งมีลูกสาวเอาลูกสาวกันนะลูกสาวนี่ก็หน้าตาดีนะหน้าตาสดสวยเชียอายุ 26 ใช่จบปริญญาตรีที่เอแบกสาขาบัญชี
เรียนสูงมากเรียนสูงมาก
นะเนี่ยหน้าตาน่ารักนะ
จบปริญญาโทด้วยนะ
หน้าตาน่ารักเลย ถ้าหน้าตาแบบ ไม่เอาเลยจะว่าไปเขาหน้าตาน่ารัก เขาประกาศอย่างนี้อาจารย์คิดดูเป็นใครใครก็สมัครไหมล่ะเขาก็ดูรวยใส่ทองแน่นใช่ เขาบอกว่าตามหาลูกเขยบอกว่าสินสอดไม่ต้องถ้าเลือกแล้วได้เงิน10 ล้านรถยนต์10 คันขอให้ผ่าน3ข้ออ่านออกเขียนได้ขยันไม่ขี้เกียจและชอบทุเรียนโอ้โหอาจารย์ พอโพสต์ไปเท่านั้นแหละ
พี่ว่าการโพสต์แบบนี้จะไม่ได้คนดี
วุ่นวายไปหมดเลย นอกจาก
ไม่คือ
นี่ เชิญอาจารย์
ถ้าเขาพูดว่าเขามีลูกสาวที่เป็นโสดที่กำลังจะหาคู่ครองเพื่อมาช่วยกันทำมาหากิน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครสนใจก็เข้ามาสมัครจะได้พิจารณา ถ้าเป็นอย่างนี้นะ
ครับ
มันยังจะได้คนจริงใจมากกว่าการที่บอกรางวัล10 ล้าน ไม่รู้นะ คือพี่เองเนี่ยถ้าเห็นเขาโพสต์แบบนี้พี่เป็นห่วงแทนเขาเลย มันจะมีคน
เพราะมันจะได้ คนอยากได้เงิน
เข้ามาเอาเงิน10 ล้านไง
ใช่มัน
แล้วหลังจากนั้นจะเป็นคนดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้และบอกว่าเราจะดูว่าดีเนี่ยนะ ก็เอางี้คนที่สัมภาษณ์คนเข้างานเนี่ย
ครับ
ตกลงได้คนที่ดีตามที่ตั้งใจตอนสัมภาษณ์ทุกคนหรือเปล่า
ไม่ทุกคน
มันบางคนมันเก่งจะตาย
ใช่บางคนแสดงเก่ง
มันตอบคำถามดีมันอะไรดีสุดท้ายเมื่อเข้ามาทำงานจริงไม่ใช่เลย
ดี
เพราะฉะนั้นถามว่า
ครับ
การที่เขาประกาศอย่างนี้แล้วคนเข้ามาแล้วเขาคัดเสร็จเรียบร้อยดูโปรไฟล์ดูอะไรเรียบร้อยแล้วเอาเข้ามาสัมภาษณ์เขามั่นใจเหรอ ว่าความสามารถในการดูคนของเขาเนี่ย มันสูงส่งได้เท่ากับริวจิตสัมผัส
<laughs> เห็นก็ไปถึงในใจเขาจริงๆ
ใช่ไหม
สู้ไม่ได้
ไอ้ตัว10 ล้านของคุณนี่แหละเป็นตัวที่ทำให้ การคัดเลือกครั้งนี้เนี่ยมันผิดตั้งแต่เริ่มต้น
แต่พอมันมีเงินเยอะๆอาจารย์เขาบอกวันแรกเนี่ยก็โอ้โหใส่ไหมอ่ะ
ก็นั่นไง 10 ล้านน่ะ
รับ ใช่ไหม
ก็ใครก็อยากได้
ก็ยังอยากได้เลยแล้วก็เขาได้หมดแล้วก็ว่าเราเขียนได้ก็ขยันนะแล้วก็ชอบทุเรียนด้วยอาจารย์
แต่ไม่ได้เป็นกระเทยจบ
<laughs> แต่เอาก็ไม่มีในนี้ไงหนูก็อยากได้10 ล้านยังบอกเอามา
ไม่แต่พอไปสัมภาษณ์เขารู้เป็นกระเทยเขาก็ไม่เอาแล้วจ้ะ
เขา จับเลย ก็ตอนหลังเนี่ย ลูกสาวก็ต้องบอกวอนสื่อให้เลิกเสนอข่าวเพราะมันวุ่นวายไปหมดและจริงๆเนี่ยพ่อค้าคนนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาไม่ได้คิดว่ามันจะไปไกลขนาดนี้เขาโพสต์ลงในกลุ่มพ่อค้าขายทุเรียนด้วยกัน คือว่าอาจารย์เขาคิดว่าแคบคืออย่างนี้เขาไปดูถูกโลกออนไลน์ว่ามันแคบ
มันเขาไม่เข้าใจคำว่า capture เหรอเขาไม่ใช่คำว่าแชร์เหรอ
ใช่ ล่าสุดตอนนี้ตอนที่เรามาอ่านข่าวล่าสุดเขายกเลิกไปแล้วเพียงแต่ก็เอาก็ว่าทีมงานเอาเรื่องนี้มาเพราะว่า
เขายกเลิกแล้ว
นี่คือพลังของโลกโซเชียล
ใช่
ต่อให้คุณลงไปในที่ที่มันบอกว่าวงแคบเหมือนไลน์กรุ๊ปอาจารย์ไลน์กรุ๊ปเนี่ย
ก็มัน capture ไง
ใช่มันก็แคบไปอยู่ดีดังนั้นจะลงอะไรไปเนี่ย
ต้องระวัง
ต้องระวังเนาะ
ค่ะ
นี่สร้างความเดือดร้อนไปหมด เนาะอ่ะฝากไว้แล้วกันเดี๋ยวก็จะเบรกช่วงหน้าจะคุยเรื่องนี้หน่อยเรื่องปลากระเบนอาจารย์เคยเห็นปลากระเบนตัวจริงๆไหม
เคย
เคยทานไหมฮะ
ไม่เคย
อ่ะเคยเห็นแล้วไม่เคยทานรายการหนึ่งเขาเอามาทำอาหารเป็นดราม่ายิ่งใหญ่มาอยู่ช่วงหนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่าให้ฟังสักครู่เดียวครับ